สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety นะครับ ตอนนี้โอ๊ตอยู่ที่เมืองดานังประเทศเวียดนามนะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่โดดเด่นในเรื่องของทะเลนะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็อยู่ใกล้กับชายทะเลนะครับ ส่วนโรงแรมที่โอ๊ตพักเป็นโรงแรม White Sand นะครับ อยู่ ด้านฝั่งนู้นนะครับ อยู่ข้ามถนนเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นชานเมือง อารมณ์ประมาณเหมือนที่พัทยาจอมเทียนนะครับ ก็จะแยกตัวออกมาจากตัวเมืองเมืองใหญ่นะครับ แต่ก็ยังมีตึกรามบ้านช่อง ตึกระฟ้าสูงตระหง่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความเจริญนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เมืองหลวงที่ฮานอย โฮจิมินห์แบบนี้นะครับ เมื่อวานนะครับโอได้ไปที่ฮอยอันนะครับ ซึ่งก็เป็นเมืองวัฒนธรรมนะครับ คล้ายๆกับ ที่เชียงใหม่นะครับ ก็ มาที่นี่ก็มีความสุขมากๆเลยนะครับ ได้ถือว่าเป็นการพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มาเปิดหูเปิดตานะครับ ซึ่งเป็นความเป็นเอเชีย มีกลิ่นอายของความเป็นเอเชียคล้ายๆกันวัฒนธรรมคล้ายๆกันแต่มีความแตกต่าง ก็เท่ากับว่าหลุดมิติไปอีกหลุดมิติหนึ่งเลยนะครับเนาะ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็อยู่ที่ชายหาดแม่โอ๊ตก็พักผ่อนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ส่วนน้องสาวและก็แฟนนะครับ ยังอยู่ที่ห้องออกกำลังกายฟิตเนสกันอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับโอ๊ตประทับใจในตัวของอาคารของที่นี่มากๆครับ ที่เวียดนามเขาจะใส่ใจรายละเอียด แล้วก็มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นภัตตาคารเป็นร้านอาหารนะครับ ซึ่งมีความสูง 4 ชั้นนะครับ แล้วก็มีดาดฟ้าด้วยมีลูกเล่นนะครับ แล้วก็มีลิฟต์แก้ว แต่ว่าทั้งหมดอาคารนี้ไม่ใช่โรงแรมนะครับ เป็นภัตตาคารร้านอาหารนะครับ ซึ่งน่ารักมากนะครับ แต่ว่านะครับเป็นอาหารทะเลนะครับ แต่ว่าโอ๊ตก็จะไม่เข้านะครับ ซึ่งเมื่อกี้โอ๊ตเดินไปหาเข้าห้องน้ำนะคะ แต่ว่าไปเจอร้านกาแฟนะครับ เป็นร้านนั่งเล่นอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งน่าเข้ามากๆเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ก็ตึกนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณผอมๆสูงๆนะครับ เรียกได้ว่าประหยัดพื้นที่นะครับ แล้วก็เป็นตึกสูงนะครับ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ ตรงลานนี้นะครับ ก็โหมีที่จอดรถสาธารณะแบบกว้างมากเลยนะครับ ซึ่ง คนเวียดนามก็ น่าจังหวัดนี้น่าจะ ไม่ได้คึกคักเหมือนที่พัทยานะครับ พอสังเกตดูแล้วนะครับ ห้างสรรพสินค้าก็ยังไม่เห็นโรงหนังก็ยังไม่เห็นนะครับ แล้วที่เวียดนามก็จะมีความแตกต่างคือจะไม่เห็น รถพ่วงนะครับรถพุ่มพวงอะไรแบบนั้นโอยังไม่เห็นนะเมืองนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ คนเอเชียใน Southeast Asia หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็จะนิยมใช้รถมอเตอร์ไซค์กันนะครับ ประเทศไทยกับเวียดนามนะครับ ก็จะคล้ายๆกันในการใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่เจอแล้วนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกับโรงแรมนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นร้านอาหารมากกว่านะครับ ชื่อว่า Esco Beach นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มีวัยรุ่นกำลัง ชุมนุมนะครับ สังสรรค์นะครับ เป็นปาร์ตี้เล็กๆกันอยู่นะครับ น่าจะเป็นคนเวียดนามนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยนะครับ โอก็จะเห็นแบบเป็นมีเครื่องดื่มนะครับ ที่ แล้วก็เป็น เครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีหลายอย่างนะครับคลาสสิกนะครับ ก็จะเป็น homemade fresh milk food เอาคือแบบนี่คือส่วนผสมนะครับ มัทฉะนะครับ แล้วก็ salted caramel คาราเมลแบบ มีความเค็มใช่ไหมครับ แล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่นะครับ ทานอะไรดีนะครับ สำคัญคือโอ๊ตอยากจะนั่งเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วเราก็ไปชมวิวด้านในกันนะครับ โอ้โห มีเก้าอี้ มีโต๊ะนั่งนะครับ ที่ค่อนข้างจะหรูหรานะครับ ตอนนี้ลมโชยเย็นนะครับ เรียกได้ว่าเวียดนามจะมีความเย็นกว่าที่ประเทศไทยนะครับ ว้าว ราคา100,000นะครับ115,000ประมาณนี้นะครับสำหรับเค้กชิ้นนี้นะครับ แล้วก็จะมีขนมแบบนี้ขนม เอ๊ะขนมนี้เขาเรียกอะไรนะ มาคารอนส์นะครับ ที่โรงแรมดาราเทวีนะครับ เป็นตัวชูโรงของโรงแรมดาราเทวีที่เชียงใหม่เลยนะครับ ตัวนี้น่าทานนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทย100,000ก็จะประมาณ100,000ก็จะประมาณ 146.75 บาทของวันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ Can I order over there? โอ้โห ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ Hello ว้าว Good view โอ้โห วิวสวยมากเลยนะครับ ก็ ถ้าเป็นตอนเย็นนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็น ฉากบรรยากาศที่ ได้ feeling นะครับ เพราะว่ามี step ด้วยนะครับ คือว่าจะด้วยความที่เรายังไม่เคยมาประเทศเวียดนามนะครับ ก็จะมีความพิถีพิถัน แล้วก็มีความสไตล์ของ modern นะครับ ใช้พื้นที่ใช้สอยอย่างคุ้มค่านะครับ ดูสิครับเขาออกแบบโต๊ะเก้าอี้นั่งนะครับ เรียกได้ว่าน่านั่งเลยทีเดียวนะครับ ก็นั่งตรงไหนดีเนาะ สวยไหมครับ ฮัลโหล เดี๋ยวนะครับ หาที่นั่งก่อนนะครับ ก็จะนั่งตรงไหนดีเนาะ เพราะว่า อ๋อ toilet นะคะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ต้องนั่งริมชายหาดดีกว่าไหมเนาะ ก็จะมีลูกค้าเยอะเลยทีเดียวนะครับ เราจะต้องนั่งที่ร่มๆนะครับ ด้วยความที่ <laughs> นิสัยแบบคนไทยเราก็จะกลัวแดดนะครับ โอ้โห นั่งทางฝั่งนี้ลมโชยมานะครับ เย็นมาก แล้วก็ หลบมุมด้วยนะครับ แล้วก็เห็นน้ำทะเลนะครับ ว้าว มีช้างแกะสลักด้วยนะคะ เป็น หินอ่อนนะครับ น่าจะนำเข้าจากประเทศพม่านะครับ แล้วทางฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมีพระแม่กวนอิมด้วยนะครับ เรียกได้ว่านะคะ เหมาะสำหรับบรรยากาศพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้โอ๊ตก็แต่งตัวเป็นแบบพักผ่อนมากๆเลยนะครับ ทั้งเสื้อกางเกงของโอ๊ตก็เป็นชุด กล้วยนะครับ แล้วก็หมวกด้วยนะครับ เหมาะกับชายทะเลมากนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะครับ เสื้อ ชุดนี้นะครับ โอ๊ตก็ซื้อที่ตลาดนะครับ ที่ฮอยอันเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็ใส่เลยนะครับ จริงๆก็อยากจะใส่ชุดเวียดนามของผู้ชายด้วยนะครับ แต่ว่าดูก่อนนะครับ เพราะโอ๊ตก็ตัดเองได้นะครับ ออกแบบได้ นะครับ แล้วก็ ที่บ้านก็มีนะครับ เคยทำชุดเวียดนามผู้ชายด้วยนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ตื่นเต้นในเรื่องของชุด traditional หรือว่าชุดประจำชาติเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะครับ ก็กะว่าจะซื้อของฝากนะคะ เมื่อวานนะครับ โอ๊ตได้เป็นโคมนะครับ โคมไฟที่เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นเวียดนามนะครับ แล้วก็หุบได้ด้วยนะครับ ประหยัดพื้นที่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสั่งกันว่าโอ๊ตจะสั่งเมนูอะไรนะครับ เราเดินไปสั่งด้วยกันนะครับ แล้วเรามาดูว่า decorate เขาจะสวยงามแค่ไหนนะครับ Do you have menus? ว่าไม่ใช่ <laughs> เมนู Yes. I would like to order maybe a blueberry. Blueberry. Drinks. Oh, you have food also. นี่นะครับ ก็จะเป็นเมนู โอ้โห อาหารก็จะเป็นประเภท 80,000 ก็พอซื้อได้นะคะ 80,000 ก็ประมาณ100 บาทนะครับ ประมาณ100 กว่าบาทไทยนะครับ แต่ว่าวันโอ๊ตจะไม่สั่งอาหารนะคะ เพราะเดี๋ยวจะไปทานข้าวกับครอบครัวนะครับ ก็จะสั่งเป็นสมูทตี้ดีไหมครับ นี่สมูทตี้ banana เอ้ยบลูเบอรี่ smoothie blueberry this one 110,000 I pay now.
Excuse me, please follow me.
ฮะ
Please follow me. Go table.
โอเค Go back. <laughs> You choose the table for me. Wow, nice. ที่ไหน Where is I would like to order the blueberry smoothie นี่อ่ะเอ้ยไม่ใช่ No.
Smoothie.
Yeah, this one blueberry smoothie.
Blueberry smoothie.
Yeah.
Yeah. Where are you sit?
I don't know. I think somewhere here. And do you have take home
Yeah. Would you like take away?
glass take home? Yeah.
Yeah.
<laughs> โอก็เลือกเป็นตรงนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ยอุ๊ยนั่งเก้าอี้นี้ดีกว่านะครับ ถึงมันจะแดดร้อนแต่ก็สามารถเห็นท้องทะเลนะครับ แล้วก็น่ารักมากเลยนะครับ การ decorate นะครับ ก็ถอดหมวกก่อนนะครับ แล้วก็ถอดแว่นตานะครับ ก็ถือว่าได้มาสัมผัสบรรยากาศนะครับ แล้วก็สามารถตรงนี้นะครับ มีสระว่ายน้ำเล็กๆ ให้ว่ายเล่นด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเต็มอิ่มเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรารอเมนูนะครับ pause ไว้ก่อนนะครับ จริงๆนะครับโอ๊ตก็ไม่ใช่เป็นคนที่บ้านรวยนะครับ ก็เป็นคนทั่วๆไปนะครับ เป็นคนไทยทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับโอ๊ตก็แลรู้สึกเหมือนตัวเองรวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือเงินที่เราแบ่งนะครับกับน้องสาวนะครับ ว่าจะใช้จ่ายในงบเท่าไหร่นะครับวันนี้โอ๊ตเงินที่โอ๊ตเหลือก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้อวดหรือว่ารวยอะไรนะครับ คือจะกำลังจะบอกให้พี่ FC ได้เห็นนะครับลักษณะของแบงค์นะครับ ก็จะเป็นกระดาษที่ทนแบบนี้นะครับเนาะก็จะคล้ายๆกับแบงค์20แบงค์50ในเมืองไทยนะครับแล้วก็แบงค์นะครับก็จะไม่มีเหรียญนะครับประเทศเวียดนามจะไม่มีเหรียญใช้ ก็จะเป็นคล้ายๆกับประเทศพม่าที่ไม่มีเหรียญใช้นะครับ แต่ว่าเงินที่ประเทศพม่าสมัยเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วโอ๊ตไปเที่ยวนะครับ จะเป็นกระดาษที่อ่อนยุ่ยมากนะครับ โดนน้ำก็จะยุ่ยแต่ว่าเงินในลักษณะของเวียดนามนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเงินไทยแต่ใบเล็กกว่านะครับ นี่ก็คือเงินมีตั้งแต่แบงค์20,000นะครับ แบงค์แสนหนึ่งเอ้ย10,000นะครับ แล้วก็แบงค์ 10,000ก็มีเยอะนะครับ แล้วก็จะมีแบงค์เมื่อวานโอ๊ตมีแบงค์100,000นะครับ แล้ววันนี้โอ๊ตเหลือแบงค์200,000 2ใบนะครับ แล้วก็มีแบงค์500,000ด้วยนะครับหน้าใบใหญ่แบงค์ใหญ่สุดน่าจะเป็นแบงค์500,000นะครับยังไม่มีแบงค์1 ล้านนะครับ คือแบบว่าดองนี่เป็นเงินที่เยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะต้องใช้ คือมันจะราคา110,000โอ๊ตจะใช้แบงค์นี้นะครับในการจ่าย Yes like this ก็จ่ายแล้วนะคะ เป็นใช้แบงค์200,000แล้วเดี๋ยวเขาจะทอนมานะคะ ประมาณเขาก็ทอนมา90,000ใช่ไหมครับ ทีนี้โอ๊ตก็จะให้ทิปประมาณเท่าไหร่ดี10,000แล้วกัน <laughs> โอ้โหรวยนะครับ ให้ทิป10,000นะครับ ก็เนี่ยนะครับ ก็โอ๊ตก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าอยู่กับครอบครัวไม่สะดวกนะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็ปลีกตัวมานะครับ แม่โอ๊ตก็นอนพักผ่อนอยู่ที่สวนสาธารณะนะครับ นะครับเนาะมาแล้วนะครับ เครื่องดื่มของโอ๊ตมาพร้อมกับเงินทอนนะครับกับพนักงานมาเสิร์ฟแล้วนะครับ แต่ว่าโอ๊ตเลือกที่จะใช้แก้วกลับนะครับแล้วได้ตัว G string นี้มาด้วยนะครับ แต่ว่าถอดออกเพื่อที่จะทำหน้าปกสวยๆนะครับโอ๊ตก็จริงๆแล้วนะครับคอนเทนต์ของโอ๊ตส่วนมากแล้วจะเป็นคอนเทนต์ที่ทำเกี่ยวกับร้านกาแฟอยู่แล้วนะครับเนาะตอนที่โอ๊ตเปิดช่องเดิมที่หายไปนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเงินทอนนะครับ แต่ว่าทอนอยู่ที่ 90,000 บาทนะครับ โอ๊ตจะให้ทิปประมาณ30 บาทนะครับ20,000 20,000ก็จะประมาณ14คูณ2นะครับ14จุดเท่าไหร่เนาะ10,000ก็ประมาณ14 บาทนะครับเท่ากับ28 บาทก็ประมาณ30 บาทนะครับใน20,000นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวแก้วกลับนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะถ่ายหน้าปกนะครับ สวยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับมาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ไลฟ์สดหน้านะครับ ช่วงนี้โอ๊ตยังไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าอยู่กับครอบครัวก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นักนะครับสำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับโอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety